รูปนี้เป็นรูปพระอาทิตย์ใกล้ตกนะครับ ผมถ่ายที่มาลดีฟนะครับ ฟังดูไฮโซโลฮามากเลยใช่ไหมครับ แต่ว่ารูปมันดูซีดๆนะครับ เพราะว่าผมพยายามถ่ายที่เป็น exposure light นะครับ แล้วก็พยายามเก็บ detail ต่างๆ มาให้ได้ครบๆนะครับ โดยการไม่ไป saturate หรือว่า contrast ในตัวกล้องมากนะครับ แล้วก็เอามาทำต่อ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะย้อมสีภาพนี้นะโดยวิธีง่ายๆนะครับ ให้มันมีเป็นแดงๆส้มๆ อยู่ในภาพนี้เยอะๆนะ จากที่มันซีดๆเนี่ยเราสามารถทำจาก Photoshop ได้ง่ายมากเลยนะครับ โดยใช้ตัว gradient map นะครับ ให้เลือกตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็น adjustment layer เลือก gradient map นะครับ ตัวนี้นะครับมันจะเป็น gradient มันหมายความว่า โทนมืดตอนนี้เป็นสีดำนะครับ ตอนนี้เป็นสี ขาวก็คือมืดสุดไปสว่างสุด มันก็จะตรงไหนมืดมันก็จะ map ลงไปนะครับ แล้วก็ไล่โทนไปตรงขาวก็ยังเป็นเป็นขาวอยู่ เพราะว่าอันนี้มันเป็นดำไปขาว ทีนี้ถ้าเราอยากจะย้อมสีนะครับ ผมอยากให้โทนมืดเนี่ยนะครับ ออกสีแดงๆ ผม double click ตรงนี้ขึ้นมานะครับ มันจะมีปุ่มเล็กๆนะครับ ปุ่มเล็กๆตรงนี้ โทษทีเมื่อกี้เร็วไปนิดนึงตรงนี้นะครับ double click ขึ้นมา ผมเลือกสีแดงนะครับ โทนมืดของผมจะถูกย้อมด้วยสีแดงนะครับ แต่ตอนนี้ยังยังยังเป็นทั้งภาพอยู่นะครับ ส่วนโทนสว่างนะครับ เรา double click ขึ้นมานะครับ เลือกไปที่สีเหลืองนะครับ ผมสว่างนะ กดโอเคนะครับ เราจะเห็นว่าเนี่ยครับไล่โทนไป ไปจนถึงสีเหลืองนะครับ ส่วนตรงกลางก็เป็นผลพลอยได้ก็คือสีส้มๆนะครับ ออกมาเลยนะ ทีนี้รูปนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ map มันลงไป แบบกลืนลงไปในภาพนะครับ เราต้องตั้ง blend mode ตรงนี้นะครับ ให้เป็น overlay ก็ได้นะครับ overlay ก็ได้ เห็นไหมครับ หน้านะ ถ้าเทียบกับต้นฉบับเห็นไหมครับ อืมนะดูดีขึ้นมากเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ยังจมไปอีกนะครับ เพราะมันมีการกด shadow ลงไปด้วยนะครับ เราเลื่อน opacity ลงมานิดนึง ให้มันพอประมาณนะครับ ไม่ต้อง over มากเกินไป อืม ตอนนี้ก็โอเคนะครับ สวยงาม แต่ทีนี้ผมอยากให้ พื้นน้ำเนี่ยมันมันสว่างขึ้นอีกนิดนึงนะครับแถวๆนี้สว่างขึ้นอีกนิดนึง ผมทำได้ยังไงนะครับ ผมก็เลือก curve นะครับ adjustment curve ตรงนี้ ปึ๊บขึ้นมา หรือจะไปเลือกจากตรงนี้ก็ได้นะครับนะแล้วแต่ เลือกตรงนี้ แล้วจากนั้นเนี่ยผมดึงส่วนนี้ขึ้นมานะหรือว่าจะเอาเมาส์ไปวางนี่แล้วก็เลื่อนขึ้นมาก็ได้นะครับ curve แถวๆน้ำเนี่ย curve นะแต่ว่าท้องฟ้าเนี่ยตอนนี้มันถูกกลืนไปด้วยนะครับ ผมไม่อยากได้ ยก curve ตรงนี้ด้วยนะ ผมก็เลยต้องมาตรงนี้ตรงตรง mask ตรงนี้ จากนั้นเนี่ยผมก็ invert ให้มันเป็นสีดำนะครับ image adjustment invert นะครับ ตรงนี้เป็นสีดำแล้วนะครับ แล้วก็เอาสีขาวเนี่ยมาทาบริเวณที่ผมต้องการให้มันสว่างก็คือตรงที่ต้องการให้ curve มันทำงานนะครับ ผมก็ทาลงไป เห็นไหมครับ อืม นะครับ ก็มาแล้วนะ ตรงนี้นิดนึง ตรงบ้านๆเนี่ยนิดนึง ผมเลื่อนลงไป อืม นะครับ เท่านี้นะครับ ผมก็จะได้ ไฟล์พระอาทิตย์ตกสวยๆนะครับ เอาไว้ทำงาน โอเค อ่ะ ลองดูต้นฉบับนะครับ นี่คือต้นฉบับ นี่คือที่ทำแล้ว นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีให้มันเป็นแบบสีส้ม สีม่วง หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ เหมือนกันก็ดับเบิลคลิกขึ้นไปแล้วก็ลองเปลี่ยนดูนะ เอาละครับ ตอนนี้ก็คงพอแค่นี้ ลองหัดทำดูแล้วเอารูปมาโชว์กัน